นอกเหนือจากคุณทักษิณจะมีคดีค้างเก่ามากว่า สิบเก้า ปีที่วันนี้เนี่ยศาลฎีกามีในเรื่องของหุ้นชิงแล้วนะครับวันนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองไปติดตามพร้อมทั้งประเด็นข่าวอื่นในชัดทุกข่าวรอบวันกันครับ
นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับดูแลสำนักงบประมาณเปิดเผยว่าเตรียมพิจารณาปรับแผนมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมเป็นเวลานานโดยจะปรับการเหมาจ่ายเป็นชดเชยให้เป็นรายเดือนส่วนจะจ่ายชดเชยจำนวนเงินเท่าไหร่ให้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นผู้พิจารณาและจะนำข้อเสนอดังกล่าวเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ความคืบหน้าการพิจารณาการยื่นอุทธรณ์คดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากกรณีให้สัมภาษณ์โดยมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันกับสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานายอิทธิพรแก้วทิพย์อัยการสูงสุดได้มีความเห็นว่าการกระทำของนายทักษิณเป็นความผิดตามฟ้องเห็นควรที่จะยื่นอุทธรณ์คดีให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาต่อไปจากนี้คำสั่งของอัยการสูงสุดจะถูกส่งไปยังอัยการสำนักงานคดีอาญาแปดเจ้าของสำนวนเพื่อยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลอุทธรณ์ต่อไป สื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศจีนออกแถลงการเตือนพลเมืองให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงนี้โดยระบุว่าเมื่อไม่นานมานี้ผู้นำญี่ปุ่นแสดงความคิดเห็นที่ยั่วยุเกี่ยวกับประเด็นไต้หวันซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเสื่อมถอยลงมากความตึงเครียดรอบล่าสุดของสองประเทศเกิดขึ้นหลังจากซานาเอะทาคาอิจินายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวในรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าการโจมตีทางทหารต่อไต้หวันอาจสร้างสถานการณ์เสี่ยงคุกคามต่อความอยู่รอดของญี่ปุ่นและอาจทำให้ญี่ปุ่นตัดสินใจใช้กำลังทหารได้ขณะที่ทางด้านของฝ่ายจีนมีการเรียกเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเข้าพบเพื่อประท้วงคำกล่าวหาดังกล่าวและเรียกร้องให้ผู้นำญี่ปุ่นถอนคำพูดด้านผู้นำญี่ปุ่นยืนยันว่าจะไม่ถอนคำพูดแต่จะเพิ่มความระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะหลังจากนี้สำหรับญี่ปุ่นและจีนมีปมบาดหมางที่ฝังรากลึกมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อย ที่สองชาติแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือคาบสมุทรเกาหลีมาจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นมีการใช้กำลังทหารอย่างทารุณในประเทศจีน